ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะจัดตั้งขึ้นเมื่อ
นะคะขอแสดงความยินดีกับนักเรียนของโรงเรียนโสตศึกษาทุกโรงเรียนนะคะ ที่มารับทุนในวันนี้นะคะ โดยเฉพาะโรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล โรงเรียนศึกษาพิเศษเขตพัฒนากิจเฉพาะกิจนะคะ แล้วก็ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่วันนี้อุตส่าห์มาถึงนี่นะคะ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลโสตพัฒนา วันนี้นะคะมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกนะคะ ก็ได้มอบทุนการศึกษาให้กับ นักเรียนแล้วก็ให้ตัวแทนโรงเรียนที่มาทุกโรงเรียนในวันนี้นะคะ ทุนนี้เนี่ย นำไปมอบให้เป็นการศึกษาของนักเรียนหูหนวกในโรงเรียนนะคะ เพื่อที่ว่า จะมีโอกาสดีเนี่ย ทำให้ได้แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ เด็กนักเรียนเนี่ยก็จะสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ แล้วก็ ขอให้ลูกนักเรียนทุกท่านนะคะ <coughs> นักเรียนทุกท่านค่ะ ให้ตั้งอกตั้งใจเรียนหนังสือศึกษาเราเรียนต่อไปนะคะ แล้วก็ ขอให้โรงเรียนนำทุนการศึกษาที่ได้รับวันนี้ ไปจัดสรรทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนหูหนวก ที่ด้อยพัฒนาที่ด้อยโอกาสนะคะ เพราะว่าเราจะไม่พูดคำว่ายากจน <coughs> เพราะว่าสมเด็จพระเทพท่านบอกว่า ประเทศไทย นักเรียนเนี่ยไม่ใช่เด็กยากจน เป็นเด็กด้อยโอกาส ซึ่งพวกเราที่มีโอกาสดีก็สามารถที่จะช่วยเหลือเด็กพวกนี้ได้นะคะค่ะ แล้วก็ ขอให้เด็กนักเรียนที่ได้รับทุนเนี่ย มีความตั้งอกตั้งใจในการเรียนนะคะ แล้วก็ให้มีความประพฤติที่ดี แล้วมีความประพฤติที่ดีนะคะ แล้วก็ศึกษา เล่าเรียนให้ได้ประโยชน์ที่สุดเพื่อที่อนาคตตัวเองนะคะ และต่อไปเนี่ยก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศนะคะค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนหูหนวกทุกคนนะคะ ที่ได้รับทุนของมูลนิธิเนี่ย จงประสบความสำเร็จในการศึกษานะคะ แล้วก็ขอสำคัญที่สุดคือขอให้เป็นเด็กดี มีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วก็ทุกๆคนที่มีบุญคุณกับเรานะคะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังสำคัญนะคะในการที่จะ ดันให้พัฒนาประเทศเราเนี่ยให้มีความเจริญก้าวหน้า เพราะว่าเราไม่ได้ เรากับนักเรียนปกติเนี่ยหรือหูหนวกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย มีความสามารถเท่ากัน บางคนเก่งกว่าด้วยนะคะ เก่งกว่าเด็กธรรมดามากเลยนะคะ ก็ ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกนักเรียนทุกๆท่าน ท่านผู้ปกครอง ท่านตัวแทนทั้งหลายนะคะ แล้วก็ ผู้บริหารทั้งหลาย ขอให้ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็เดินทางกลับอย่างปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ โดยเฉพาะมาจากทางใต้ยะลาเนี่ยนะคะ <laughs> ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ